สวัสดีครับต้อม ฟิชออน นะครับผมเดี๋ยววันนี้มา รีวิวส่งงานลูกค้าหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ภูมิใจนำเสนอมากครับเป็นไม้ประดู่นะครับผม ตอนพรีรีวิวจะเห็นว่าตาไม้อยู่ตรงคอเนี่ยครับเข้าตำรานะครับ ปืนหมานนะครับปืนมีตาครับหายากนะครับที่มีวงไม้อยู่ตรงนี้ครับวงตานะครับ แล้วก็มีตาตรงนี้อีกครับคอปืน หลายจุดครับลูกค้าขอมาเราก็จัดให้ตรงนี้ครับแต่ตรงนี้จะอุดนะครับแต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับด้วยที่ ไม้เขาเนี่ยฮะ เป็นวงตรงนี้มีรอยแตกเนี่ยทำให้เนื้อไม้ตรงนี้จะเข้มมากครับสวยเป็นวงเห็นไหมครับ ตอนพรีรีวิวจะเห็นนะครับเดี๋ยว ซูมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ แต่ตรงนี้เป็นรอยไม้อุดนะครับ ด้วยที่มันแตกตรงนี้แหละครับทำให้ยางไม้นะครับ ยางไม้มาออกตรงนี้ทำให้สีไม้ตรงนี้เข้มครับ หายากนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ลายไม้เป็นวงเป็นวงเลยครับ หายากครับตัวนี้เป็นน่าจะตัวแรกครับที่เห็นนะครับแล้วก็มีตาไม้ตรงนี้ด้วยครับ นี่แหละครับ เห็นจนเมื่อวานนี้โทรถามลูกค้าเลยนะครับ ว่าขอเก็บไว้รีวิวก่อนนะครับผมงานเสร็จแต่ยังไม่ขอส่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ คอปืนแล้วก็นะครับแบบการไล่มิติ นะครับเราปรับแบบใหม่นะครับ ปรับนิดนึงครับ แต่ได้ความกระชับขึ้นมานะครับ เข้ามือครับ ตัวนี้ไม่ใช่หมายความว่าไอ้ก่อนหน้านี้จะไม่ดีนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าเราพยายามปรับแบบไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไล่กระโจม นะฮะ ไล่กระโจมให้บางนะครับ กระโจมนี้เป็นกระโจมต่อนะครับ ไม้ที่ต่อเป็นไม้ เป็นไม้พยุงนะครับ ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่เป็นแก่นพยุงนะครับ ไม่ใช่กระพี้ครับขาวๆเพราะตัวนี้เป็นวงไม้ด้านในนะครับ ถ้ากระพี้จะอยู่ด้านนอก แต่ตัวนี้จะอยู่ด้านใน ตัวท้ายที่ต่อนี่ก็เป็น แก่นของพยุงเหมือนกันนะครับ เนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองยิงนะครับลืมบอกสเปคนะครับ ตัวนี้ราง105นะครับ สเปคที่ทางค่ายจะแนะนำให้ลูกค้ามือใหม่นะครับที่ อยากเล่นปืนค่าย ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เล่นราง105ชัก76นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงนู่นครับ เป้า 40 เมตรบวกนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราโยนเป้าอยู่ในน้ำจะประมาณ 35 นะครับ แต่ถ้าเราตั้งไว้ขอบสระเนี่ยสระมันกว้าง 40 คูณ 40 นะครับ เดี๋ยวจะลองยิง 40 จากที่ผมยืนไปนี่ก็ประมาณ 42 เมตรนะครับ ลูกค้าขอมาให้ลองยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะยิงโดนหรือเปล่าครับ ไปชมกันครับ เดี๋ยวมาลองยิง 40 เมตรบวกกันครับ
อุ้ยเหรอ
ลมนะครับ อาจต้องเผื่อซ้ายนิดนึงครับ
โอ้
เชื่อไหมว่าผมเผื่อซ้ายไปสองนึงอะ ตกลงใต้ขวดนิดเดียวนะครับ เห็นขวดขยับไหมครับ เดี๋ยวให้ดูภาพช้านะครับ ขวดขยับผมเผื่อลมพัดจากซ้ายไปขวานะผมเผื่อฝั่งซ้ายไปประมาณฟุตนึงฮะ ใครบอกว่าลมไม่มีผลกับการยิงมีนะครับ ดูไม้ไหวครับ เพราะว่าลมมันจะพัดสายครับแล้วสายมันจะดึงลูกให้ไปทางด้านขวาครับ โอ้โห มาครับ เดี๋ยวมาลองยิงกันนะครับ อุปสรรคของเราคือลมนะครับ หลังจากเฉียดไปแล้วนัดนึงครับ ต้องเผื่อด้านซ้ายนะครับยิงยากมากครับ โอ้โห เผื่อซ้ายเป็นเครื่องยังออกขวาเป็นศอกเลย
ลมมันแรง
ยิงยากไงนี่
อ๋อลมมาพอดี
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาลองกันอีกนัดนะครับผมวันนี้ยิงยากนะครับผมอุปสรรคคือลมพัดจากซ้ายไปขวานะครับผม เชือกมี65เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็อีก5เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเชือกจะออกกี่เมตรครับ ต้องเผื่อด้วยนะครับเผื่อซ้ายด้วยสูงต่ำด้วยวันนี้ยิงค่อนข้างยากครับ ระยะประมาณ42เมตรนะครับเพราะว่าบ่อ เดี๋ยวผมวงกลมเป้าให้ดูครับบ่อ40เมตรคูณ40นะครับ ผมยืนถัดจากขอบบ่อมาประมาณ2เมตรนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงดูครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ดูครับเชือก นะครับ เหลืออยู่ประมาณ20เมตรนะครับจาก65เมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะม้วนมาให้ดูนะครับ ลักษณะเล็งนะครับนี่ขวดอยู่นี้ครับผมเล็งอย่างนี้เลยนะครับ คือลมมันจะหอบจากซ้ายหอบจากลูกจากซ้ายมาขวาเลยนะครับวันนี้ลมนะครับ ลมหนาววันที่2กำลังมาครับ เดี๋ยวดูว่าจะเข้าตรงไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวม้วนมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะรีภาพเร็วเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างไกลครับใช้เวลานาน เดี๋ยวจะรีภาพเลยนะครับ นั่นง่าย แล้ว หลุด หลุดแล้วนะครับ เนื่องจากเราดึงมาไกลนะครับนี่ฮะหลุดอยู่ข้างหน้านี่ครับผม เห็นไหมครับ ดึงมาจากนู่นครับเพิ่งมาหลุดตรงนี้นะครับมันขวดมันบางนะครับมันน่าจะฉีกนะครับนี่ฮะ สำหรับ เดี๋ยว สรุปกันก่อนนะครับ เสียดายนะครับว่าจะดึงให้ดูแผลนะครับขวดมาหลุดตรงนี้ มีน้าๆหลายคนสงสัยนะครับว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่า ไอ้ยางเส้นเดียวเนี่ยทำไมมันถึงยิงทำระยะไกลๆอย่างนี้ได้นะครับ มันมีอยู่เหตุผลอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมเดี๋ยวผมเฉลยให้ดูก็ได้ครับ ยางเนี่ยผมเล่นค่อนข้างสเปคแข็งนะครับ ยางเนี่ย ผมตึงก็คือ โรลเลอร์เนี่ยผมใช้ยางที่ ตึงมากเลยนะครับ ตึงก็คือตอนผมยืดยางมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางลูกก่อนนะ ยืดยางมาถึงตรงเงี้ยงเนี่ย คือยางเนี่ยคือสุด limit ของความแข็งของยางของ ความยืดหยุ่นของยางครับ คือมันไม่สามารถจะยืดต่อได้แล้วครับ คือเค้นเอาความสามารถของยางที่เขาจะยืดได้ครับ สุดๆเลยนะครับผม คือเขายืดได้สุดแค่นี้ ไม่สามารถจะยืดต่อมาอีกได้สักเซน2เซนไม่มีฮะ นั่นคือ เหตุผลว่าทำไมโรลเลอร์ยางเส้นเดียวของผมถึงทำระยะได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ เรื่องของปลายสั้นนะครับผม ปลายสั้นเนี่ย ถ้าในภาษาของคนเล่นปืนเขาจะเรียกว่าเพิ่ม radius นะครับ radius ก็เป็นเรื่องของมุมนะครับ มุมเล็งนะครับ มันทำให้มุมเล็งเราเพิ่มขึ้นนะครับผม เหมือนปืนศูนย์นะครับ ปืนศูนย์จะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับผม สมมุติยิงไกลเนี่ย ถ้าปรับศูนย์หลังอ่ะ ถ้าคนยิงเคยเล่นปืนจะรู้ว่าการยิงไกลเนี่ยต้องปรับศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังสูงขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยกระสุนที่เป็นวิถีโค้งนะครับ แต่ ถ้าเป็นศูนย์หน้าล่ะครับ ศูนย์หน้าจะทิศทางตรงกันข้ามกับศูนย์หลังนะครับ หลายคนจะไม่ทราบเพราะส่วนใหญ่จะปรับแค่ศูนย์หลังนะครับ จริงๆมันมีการปรับศูนย์หน้าด้วยนะครับผม ปรับศูนย์หน้าถ้าอยากให้กระสุนกินสูงขึ้น นั่นก็คือเขาจะปรับศูนย์หน้าลงนะครับผม พอปรับศูนย์หน้าลงปลายปืนจะเชิดนะครับทำให้วิถีกระสุนจะโค้งขึ้นนะครับ พอมาอยู่ในหน้าไม้ยิงปลานะครับ การตัดปลายสั้นปุ๊บก็เหมือนการปรับศูนย์หน้าลงนะครับ ในปืนทั่วไปนะครับ จะทำให้ ปลายปืนเชิดนะครับมุมเล็งเราก็จะต่ำลงมาปลายปืน จากปกติปลายยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเล็งปลายยาวปุ๊บ เนี่ยฮะปืนมันจะอยู่อย่างนี้ พอเราตัดปลายสั้นเหลือแค่นี้ปุ๊บมุมมันจะเป็นเอียงอย่างนี้ครับ ทำให้วิถีมันโค้ง แล้วก็ลูกก็จะกินสูงขึ้น แต่ถามว่าปลายสั้นนี้มีปัญหาไหมสำหรับคนที่ไม่ชินนะครับ ยิงระยะใกล้ 5 เมตร 10 เมตรเนี่ย ถ้าไม่ชิน หน้าไม้ปลายสั้นอย่างเงี้ยอาจจะข้ามนะแรกๆแต่ว่าถ้าเราซ้อมยิงบ่อยๆนะครับ เราก็จะรู้การเล็งเผื่อนะครับผม อย่างผมก็บางทีก็เป็นนะครับ ยิงใกล้ๆ 10 เมตรอย่างเงี้ย ยิงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ บางทีเราก็ลืมวิถีของเขานะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ลองให้ดูแล้วนะครับว่า ไอ้หน้าไม้ยิงปลาเนี่ย 40 เมตรบวก ยิงได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับนาๆที่ยังติดกรอบนะครับ ว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันคือคลิปตัดต่อระยะอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ก็ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ คนที่ติดกรอบก็เขาก็จะจำกัดการเรียนรู้ของเขา แต่สำหรับคนที่เปิดใจนะครับ เรียนรู้เทคนิคการยิงไกลที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ครับ เทคนิคการเล็งระยะต่างๆนะครับ ก็ลองไปฝึกกันนะครับ ฝึกบ่อยๆครับผม ไม่ใช่แค่ยิง2ที3ทีคือการฝึกนะครับ การฝึกของผมนี่ฝึกเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับกว่าจะยิงอย่างนี้ได้นะครับผม ศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็ฝึกฝนนะหมั่นฝึกฝนครับมันจะทำให้เราพัฒนาการยิงนะครับผม คนที่ จับบ่อยๆเท่านั้นครับถึงจะเก่งครับโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับค่ำทุกวันเลยครับทุกครั้งที่รีวิว วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปเก็บของกัน เดี๋ยวเรามายอ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาลองยิงระยะ4 เมตรกันนะครับว่าจะโดนหรือเปล่า ยิงยากมากนะครับระยะนี้นะครับ โอ้มองแทบไม่เห็นเป้าเลยครับ โอ้โห ระยะนี้มันยิงยากมากเลยนะครับ4 เมตรนี่ครับมันต้องเผื่อนะครับนะ โอ้ ยิงยังไงถึงจะโดนครับนี่4 เมตร ผมยิงไม่โดนหรอกครับใครยิงโดนก็ มาสอนผมหน่อยนะครับ ไปไม่ไหว